สวัสดีครับ พบกับพูลสวัสดิ์ PLAY AND LEARN คือเก่าครับมื้อนี้สิพา พี่น้องไปหาขุดจีนูนครับ
ฝนตกใหม่เด้อ
พอดี ฝนตก เข้าป่าหาขุดจีนูนก่อน
มาเบิ่งนี่ขวยมันสิเป็นแนวนี้บ่ฮู้ว่าลุ้นเบิ่งว่ามันสิมีบ่
เอ้ย
มันสิอยู่ในเหงาใหม่ มันสิเป็นคือขวยนี่ ขวยคือจิโปม
อืมคือขวยจิตปมขวยจีนูนอ้าวขุดเบิ่ง
ลองเบิ่ง แต่ว่ามันสิติดนำหากไม้หากหยังนี่แหละ โอ๊ย มันติดหากไม้ น่ะถูกแล้ว เห็นเหรอ
นี่บ่จีนูน
นี่ล่ะ
อืมจีนูน จีนูนแดง
ที่นู่นแดง ได้แล้วหนึ่งตัว ไปหาขวยใหม่ นี่หนึ่งเห็น
โอ้นี่บ่
เห็นบ่นี่
อืมเอาลองเบิ่ง มีบ่ล่ะ
บ่ฮู้ มีอะมันมีอยู่แต่ว่าหากไม้มันหลาย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก <laughs> หวยตัวเฮาบ่ ฮึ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  ฮึฮึ มันคือบ่เห็นง่ายคือว่าหั่น น่ะเห็นหูมัน ฮึฮึ ขุดบ่เป็นบ่นั่นดิ เดี๋ยวเด้อ ได้แล้วนั่น เห็นบ่
อืมงัดจนแตก
เฮ้ขุดบ่เก่งเนาะ
บางหูมันก็มีหลายโตเด้
นี่สอง โอ้โหมันเป็นหูสอง
ห้าโตสิบโตก็มี
เดี๋ยว
ไปหาไปเรื่อยๆ
หาไปเรื่อยๆ
ตามเที่ยงเอาไปเฮ็ดหยังกิน
เอาไปเด็ดปีกแล้วก็ไปทอด กินกับส้มตำ
หัว บ่ตำป่นดิบๆเลยบ่
บ่ซั่นก็ตำป่นดิบๆเออ
แซ่บบ่
เห็นแล้วเด้อนี่ไว้หนึ่ง
ใส่
นี่
เอา
นี่
เอาเบิ่ง
ฝนตกใหม่มันกำลังมาลง
ผู้ลางคนก็หาไต่เอากลางคืนเนาะ
อืม
ไต่กลางคืนก็ได้ ผู้ตาบ่ดีก็มาขุดเอาจั่งซี้แหล้วครับ
<laughs> มันเสือมันสิหาหูมันบ่เห็นสิแหละ เห็นขวยมันไง ที่กับ หาบ่เห็น สงสัยจาวซะแล้วหูนี่
ไปไปทางไหม
ที่สองบ่เห็น
มาเบิ่ง ขวยนี่เบิ่ง
ผู้เขาเก่งเขาก็ขุดเอาขุดเอาข้าวเดียว ติดต่อ ติดต่อบ่เห็น บ่เห็นแต่มันคือมีขวยอ่ะ เขาขุดบ่ถึงบ่ บ่เห็น บ่เห็น
ตอนนี้ก็
ขุดไปแล้ว
ขุดมา ชั่วโมงกว่าๆแล้วครับ จักหน่อยเดี๋ยวสิพาเบิ่งผลงาน
อุ้ยมีสองตัว รู้สึกว่ามีสอง ใช่ใช่
บางหูก็มีหลายห้าโตสิบโตก็มี เดี๋ยว ก็ขุดมา สักพักแล้วครับ ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิพาเบิ่งผลงาน ว่ามื้อนี้หมานบ่
บ่หูมันสิมีสอง ไปกับหากแล้ว หายไปแล้ว นี่ละเดี๋ยวตัวนี้ ไป หายไปแล้วเนี่ย
ไปไสล่ะ เบิ่งผลงานแล้วก็สิเมือแล้วครับ หัว มันหมานปานนี้ตัวนี้
อุ้ยร้อน
เศร้า โอ้
เบิ่งหน้าคนขุดติแล้วมันร้อนปานใด
ก็ ก็โอเคอยู่ครับมื้อนี้ พอหากินหมานอยู่
ใส่ใบไม้ลงไปให้เพิ่นเพราะว่ามันสิบ่ตาย
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ